สวัสดีค่ะทุกๆท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่ Pick a Card ในหัวข้อความสุขของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คือเรื่องอะไรนั่นเองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีหรือเลือกหินด้านบนของไพ่ก็ได้นะคะ แล้วเลือกมาหนึ่งใบ ก็คือหนึ่งทางซ้าย สองตรงกลาง และสามใบทางขวาสุดนั่นเองนะคะ จะเป็นกำไลอยู่บนข้างบนหมายเลขสาม และหมายเลขสองก็จะเป็นแร่อเมทิสต์นั่นเองนะคะ ส่วนใบที่หนึ่งนั้นจะเป็นแร่ clear quartz นะคะ เป็นหิน clear quartz นะ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งจิตให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่จะบอกว่าความสุขของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของแต่ละหมายเลขคือเรื่องอะไรนั่นเอง พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม เรามาเริ่มกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะว่า ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ความสุขของคุณคือเรื่องอะไรนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือ Page of Wands นะคะ คือการเริ่มต้นเรื่องราวต่างๆ ในการที่จะออกไปเรียนรู้ การเดินทางด้วยความกล้าหาญ ความพร้อมที่จะผจญภัยนั่นเอง เท่ากับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของคุณนะ จะมีการริเริ่มเรื่องราวต่างๆ โครงการต่างๆ การออกไปท่องเที่ยวเรียนรู้เนี่ยจะทำให้ผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งมีความสุขใจ มากๆนะคะ เพราะความที่เป็นเด็กน้อยเนี่ยเผลอๆเนี่ยบางทีคุณจะมีบริวารที่เป็นเด็กหรือบุตรหลานที่เป็นเด็กเล็กๆมาเยี่ยมเยียนนะคะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข สนุกสนานรื่นเริงนะ ด้วยวันพรุ่งนี้ก็เป็นเทศกาลตรุษจีนแล้วนั่นเองนะคะ คุณก็อาจจะได้รับการรวมญาติของคุณนะ แล้วเรามาดูกันว่าเรื่องต่อมานะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ของผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่ง ความสุขของคุณอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอะไรเอ่ย นี่ไงคะ สี่ไม้เท้านะคะ คือการพบปะญาติพี่น้องนั่นเองนะคะ คนในครอบครัวและการประสบผลสำเร็จ การแต่งงาน บางคนจะได้รับข่าวดีนะ เพราะว่าในเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งการ วาเลนไทน์นั่นเองนะคะ เดือนแห่งความรักนะ บางคนก็จะได้บ้านด้วยนะคะ ได้บ้าน ได้ผลผลิตที่ดี จากการลงทุนลงแรงเก็บเกี่ยวเอาไว้นะคะ และเรื่องสุดท้าย ที่คุณจะได้เจอในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือ สติปัญญาอันชาญฉลาดของคุณเองนะคะ ที่เฉียบคมมากขึ้นด้วยนะคะ การได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เด็ดขาดให้การสนับสนุนทำให้คุณได้เริ่มเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ เพราะเป็น King of Swords เนี่ย เผลอๆเนี่ย คุณนี่แหละจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจจนทำให้คุณถึงบรรลุจุดสำเร็จ ด้วยสติปัญญาและความสามารถอำนาจที่เด็ดขาดของคุณเอง ในเดือนนี้เนี่ยก็บอกได้ว่าจะมีผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะ ในไพ่สุขีนะคะ อันนี้จะใช้ไพ่สุขีนะ เขาจะบอกว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรที่เป็นความสุขในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ หมายเลขหนึ่งเรามาดูกันว่าไพ่ สุขีสำหรับนี้ของคนไทยจะบอกคุณว่าอย่างไร ใบแรกนะคะ การประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถ้าคุณขยันในการเริ่มต้น กล้าเริ่มต้น กล้าพูด กล้าคุย กล้าขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเห็นไหมคะ มีคนมานิยมชมชอบ รุมล้อม ให้ดอกไม้ ให้หมี ให้การเรียนจบ ในเรื่องราวต่างๆที่คุณตั้งใจไว้นะ อ่ะ เดี๋ยวขยับขยับ วางไพ่ ใบแรกก็ประสบความสำเร็จเลย เรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ ใบต่อมาของผู้ที่เลือก หมายเลขหนึ่ง นะคะ คุณจะมีอิสรภาพนั่นเองนะคะ พอคุณประสบความสำเร็จคุณจะมีอิสรภาพในทุกๆเรื่องที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีปัญหาติดขัดอะไรก็ตามในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณจะปลดปล่อยความทุกข์ความโศก สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นพันธนาคารออกไปได้นะคะ คุณจะได้รับอิสรภาพในเรื่องที่คุณตั้งใจและต้องการนั่นเอง และใบสุดท้ายของผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่ง ความสุขที่คุณจะได้เจอในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือ โอ้เอนเน่เดือนแห่งความรักแล้วคุณก็จะมีการตกหลุมรักใครสักคนนะคะ หรือมีคนมาตกหลุมรักคนนั่นเองนะ ชาวลัคนา ทั้งหลายที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ ทุกคนที่มาเลือกหมายเลขหนึ่งนี้นะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่คอยติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกคน ได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้พรอะไรผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่ง ให้มีความสุขในเดือน กุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ พรแห่งการพบกันนะคะ การพบเจอการเจอหน้ากันจะทำให้คุณมีความสุข แม้จะเป็นเรื่องเรียบง่าย การเจอกันและยิ้มให้กัน แค่เห็นหน้ากันก็ทำให้คุณหายคิดถึงกันได้แล้วนะคะ เจอผู้คนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ ก็จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นด้วย นะ ใบต่อมานะคะ พรแห่งเสียงเพลงนะคะ คุณ สามารถร้องเพลงและฟังเสียงเพลงมอบเพลงในเพลงที่คุณชอบเนี่ยให้คนที่คุณรักได้ด้วย คุณอาจจะมีเสียงอันไพเราะ อยากจะจีบใครชอบใครรักใครก็ส่งเสียงเพลงให้กันนั่นเองนะคะ และใบสุดท้าย นะ พรอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณมีพรอันศักดิ์สิทธิ์ในตัว ของคุณเองนะคะ ดังนั้นแล้วทำตัวคุณให้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการและทำตัวคุณให้มีความศักดิ์สิทธิ์น่าภูมิใจน่าเชื่อถือเห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะพรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี้ที่อยู่ในตัวคุณจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ขอให้เจอเรื่องราวดีๆ พบสิ่งดีๆ ตลอดตลอดเดือนนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลขสองนะคะ ว่าความสุขในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของคุณคือเรื่องอะไร นั่นเองเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกผู้ที่เลือกหมายเลขสองว่าอย่างไรนะคะใบแรกนี้จะเป็นไพ่ Tower นะคะ คุณจะ ทิ้งพังทลายเรื่องราวบางอย่างออกไปจากชีวิตสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีของคุณนะ จะถูกพังทลายออกไปเลย มันจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ซึ่งมองว่าอะไรที่ไม่ใช่สำหรับคุณ ก็จะถูกพังออกไปและจะทำให้คุณได้พบเจอความสุขนั่นเองนะ เป็นเรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรือมีการสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อได้รับสิ่งดีๆบางอย่างกลับเข้ามานั่นเองนะคะ และใบต่อมาก็คือ นะ โอกาสใหม่ๆของคุณนะคะ เป็นไพ่ Eight of Wands นะ ใบเมื่อกี้เป็น Tower นะ ใบนี้เป็น Eight of Wands นะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ เรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน เรื่องความรักหรือเรื่องเงิน จะมีคนคอยเข้ามายื่นมือ ให้ความช่วยเหลือผู้ที่เลือกหมายเลขสองนั่นเอง นะ และดูซิว่าโอกาสที่เข้ามาเนี้ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรให้ผู้ที่เลือกหมายเลขสองมีความสุขในเดือนกุมภาพันธ์นี้ โอ้โห ก็ยังเป็น Eight of Cups นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีในตัวคุณเองนั่นเองนะ ผู้ที่เลือกหมายเลขสองในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกการเยียวยาจิตใจ คุณอาจจะมีการตกใจในครั้งแรกนะคะ แต่ใบต่อมาก็คือ เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องราวดีๆ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องสุขภาพ สิ่งที่คุณอยากได้คุณปรารถนานั่นเองจากการที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือคนอื่นไว้ก่อนนะคะ และเรื่องสุดท้ายที่ จะเกิดขึ้นกับผู้ที่เลือกหมายเลขสองก็คือ Page of Pentacles นะคะ การเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ นั่นเอง และการได้รับความรู้ มีการถูกหวย ถูกโชคเล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะคะ จากเด็กและบุตรหลานรอบๆตัวคุณนะ ได้เริ่มต้นเรียนรู้ศึกษาใหม่ๆด้วยนะคะ มีเงินเล็กๆ น้อยๆ นะ จากเด็ก บุตรหลานบริวารรอบๆตัวคุณนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่สุขีนะคะ ที่เป็นไพ่คนไทยนะ เขา จะบอกว่า ผู้ที่เลือกหมายเลขสองเนี่ย จะได้พบเจอเรื่องราวอะไรที่เป็นความสุข ในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างตามชื่อไพ่สุขีนะคะ เรามาดูกัน ใบแรกที่ไพ่สุขีบอกผู้ที่เลือกหมายเลขสองจะเจอก็คือ การประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลขสองไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามนะ ประสบความสำเร็จแบบมีคนมานิยมชมชอบลุมล้อม ให้ของขวัญ ให้คำยินดีกับคุณนะ ผู้ที่เลือกหมายเลขสองใครที่เพิ่งจบการศึกษาคุณก็จะได้รับปริญญาในเร็วๆนี้ นั่นเองนะคะ เพราะว่าใบไพ่ใบเดียวกับผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งเลยนะ เนี่ยไพ่เอ็ดมาสองใบแสดงว่าพอคุณประสบความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากการเริ่มต้นใหม่นั่นเองจากการที่ถูกทิ้งถูกพังทลายของเก่าออกไป นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารู้สึกเสียดายนะ อยู่ที่ พื้นฐานการวาง ดวงหรือจัดการบริหารชีวิตของคุณด้วยนะคะใบต่อมานะคะ ให้พยายามต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณกำลังเริ่มต้นลงมือทำอะไรอยู่ตั้งแต่เดือนที่แล้ว นะคะ หรือกำลังคิดที่จะเริ่มต้นลงมือทำอะไรก็ตามไพ่เขาบอกว่าให้คุณพยายามทำต่อไปนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าย่อท้อพยายามต่อไป และยังไงต่อคะ คุณไพ่สุขี ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ทุกอย่างมีทางออกให้คุณเสมอนะ อย่ารู้สึกว่ามันเป็นทางตันนะ ความสุขของคุณในเดือนนี้ก็คือ คุณจะเห็นปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมออยู่รอบๆตัวคุณนั่นเองนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลขสองไพ่บอกคุณอย่างนี้เลยนี่แสดงว่าผู้ที่เลือกหมายเลขสองคุณกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่เนี่ย ไหนดูสิ มีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุข ความสนุกสนานที่จะทำให้คุณได้เริ่มต้นเรื่องราวดีๆใหม่ๆ มีทางเลือกเข้ามาเยอะ ออปชันเข้ามาเยอะนั่นเองนะ คุณก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันไม่รู้จะเอายังไงดี บางอย่างก็ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังคือความเกรงใจของคุณนั่นเองนะ เป็น Happy Squid นะกระรอกน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเดือนนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จักรวาลต้องการมอบพรอะไรที่เป็นความสุข ทุกลมหายใจนะคะ เป็นไพ่มนตราแห่งความรักนี้ต้องการบอกอะไรผู้ที่เลือกหมายเลขสองในเดือนกุมภาพันธ์ ให้คุณมีความสุขนั่นเองนะ ใบแรกก็คือ พรแห่งเสียงสายน้ำนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่คอยช่วยเหลือเยียวยาคุณได้แล้วก็ขอให้ไปอยู่ในสถานที่ใกล้น้ำหรือไปทะเล ไปน้ำตกนะคะ ฟังเสียงสายน้ำ ให้น้ำไหลผ่านจิตใจของคุณตัวของคุณออกไปนั่นเองนะ และใบต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบางทีอะน้ำอะคือสิ่งที่ชำระล้างร่างกายและจิตใจเราให้มีความสุขและอ่อนโยน อบอุ้มเราด้วยความอ่อนโยนนะคะ ใบต่อมานะ พรแห่งนกและก้อนเมฆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่คุณไปฟังเสียงสายน้ำแล้วเนี่ย คุณก็ฟังเสียงนก เสียงก้อนเมฆ สายลมรอบๆข้างตัวคุณด้วยนะคะ คุณจะได้รับพรจากสิ่งเหล่านี้ และมันจะเป็นความสุขในชีวิตของคุณที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนนั่นเอง และใบสุดท้ายนะคะ พรแห่งการเห็นคุณค่าของผู้อื่นนั่นเองนะคะ คุณน่ะมีคุณค่าในตัวคุณแล้วเนี่ย แต่การที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆได้เนี่ย ก็ต้องมีผู้อื่นคอยสนับสนุนคุณนั่นเอง ฉะนั้นแล้วขอให้เห็นคุณค่าคนรอบๆข้างตัวคุณด้วยนะคะ ความสุขของคุณจะมาจากเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอบคุณที่คอยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆมาดูกันนะคะ และเป็นการกดที่ทำให้แม่หมอมีกำลังใจในการผลิตคลิปต่อๆไปให้ทุกๆคนนั่นเอง ขอให้มีความสุขในวันตรุษจีน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลขสามนะคะว่าเรื่องราวความสุขของคุณที่จะเจอในเดือนกุมภาพันธ์นี้คือเรื่องอะไรนั่นเองนะคะ ไพ่จะบอกคุณว่า ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Hermit นั่นเองนะคะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวที่เลือกหมายเลขสามทั้งหลายนะ คือการที่คุณจะได้เจอผู้รู้ ผู้ที่มีประสบการณ์ที่จะทำให้คุณอ่ะหลุดพ้นจากปัญหาเรื่องราวต่างๆ ที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั่นเองนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นก็คือความสันโดษของคุณ คุณจะเก็บตัวปลีกวิเวกไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใครนะ ผู้ที่เลือกหมายเลขสามเท่ากับว่าเดือนนี้ถ้าเกิดคุณไม่สังคมกับใครเลย มันจะเป็นความรู้สึกที่คุณมีความสุขมากๆนั่นเองนะ ไหนดูซิว่าแสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณเป็นคนที่ทุกคนวิ่งเข้าหารุมล้อมใช่ไหม Queen of Swords เลยนะคะ ใช่นั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำงานลุย ทำงานมีความสามารถ ทำงานแบบทุ่มเทถวายหัว มุ่งมั่น และมีความเพอร์เฟกต์ในตัวเองนั่นเองนะ คุณก็เลยรู้สึกว่าอยากจะปลีกวิเวกนะคะอ่ะ เรามาดูกันต่อว่าเรื่องดีๆต่อมาของผู้ที่เลือกหมายเลขสามนี้นะคะ จะคือเรื่องอะไรที่เป็นความสุขในเดือนกุมภาพันธ์ให้คุณนะ การที่กลับได้ไปอยู่กับครอบครัวไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เป็นสี่ไม้เท้านะ สิ่งที่คุณลงมือทำเอาไว้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ อยู่บ้านได้อสังหาใหม่นะ การเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆ บางคนก็มีการตัดสินใจวางแผนแต่งงานกันด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องสุดท้ายของผู้ที่เลือกหมายเลขสามที่จะเกิดขึ้นเป็นความสุขของผู้ที่เลือกหมายเลขสามในเดือนกุมภาพันธ์คือ เด้นนะคะ การมีพันธะผูกพัน เอ๊เป็น Devil นะ คุณจะมีการหลงไหลผูกพัน อยากได้ครอบครองเรื่องราวอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณแบบต้องหมกมุ่นมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ อีกอย่างนะ ถ้าคุณเป็นเรื่องความรักเนี่ย คุณจะมีระวังให้มีแบบว่าคนมีเจ้าของนะคะ เข้ามาติดพันคุณนั่นเอง หรือคุณไปยุ่งวุ่นวายกับเขา ระวังการมีมือที่สามนะ เดือนนี้ของคุณนะ ค่อนข้างที่จะมี sex appeal สูงมากนะคะ มีคนมาติดพันคุณนะอ่ะถ้าเกิดมันติดสีไม้เท้าอย่างนี้เป็นไปได้นะคะ คุณจะมีพันธะผูกพันเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับที่ดิน ที่ทำให้คุณได้และเป็นสิ่งที่ได้สมใจปรารถนานะ เป็นการที่จะมีการคาราคาซังของคุณที่รอมาเนิ่นนานเนี่ย มันจะจบลงนั่นเองนะคะ หากใครอยากได้สมบัติหรือมีมรดกอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณจะได้รับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยเช่นกันนะ เป็น Devil นะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจแบบ Devil บวก Hermit นี้นะบอกได้เลยว่าคุณลงเรียนอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่สุขีนะ ต้องการบอกหรือแนะนำอะไรผู้ที่เลือกหมายเลขสามว่าคุณจะมีความสุขอะไรเพิ่มขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นไพ่ของคนไทยนะคะ ไพ่สุขีสำหรับนี้นะ ใบแรกนะคะ คุณจะได้พบเจอการรวมพลังกันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร คุณจะได้พันธมิตรเพิ่มเติม ได้ผู้รู้อย่างที่บอกนะเป็น Hermit นะคะ มาคู่กับไพ่รวมพลังเท่ากับว่าคุณจะได้ทีมใหม่ ฟอร์มทีมใหม่ขึ้นมา ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ในโปรเจกต์ต่างๆที่คุณกำลังทำนะ และใบต่อมานะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นจากการที่รวมพลังกันนั่นเองนะคะ เป็นไพ่หกลกซิ่วมาเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ อย่าย่อท้อนะ และใบสุดท้ายนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือ เวลาสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงเวลาทั้งหลายที่คุณกำลังทำเนี่ยมันมีเวลาสำคัญของมันอยู่ มี lead time ที่สำคัญของเขาอยู่นั่นเองนะ อย่าให้เสียเวลาไปนะคะ ตัดสินใจพลาดนิดนึง คุณจะเสียโอกาสนั้นไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าไพ่พรแห่งความรักนะคะ มนตราแห่งความรักที่มีความสุขทุกลมหายใจเขาจะจะมอบพรอะไรให้ผู้ที่เลือกหมายเลขสามกันบ้างนะ เวลาสำคัญนี่แสดงว่าคุณถึงจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ส่งผลดีกับชีวิตคุณแล้วนะคะ นาฬิกานะ พระพรหมท่านเป็นคนประทานพรให้ เพราะฉะนั้นแล้วจะได้สิ่งที่คุณต้องการนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกคุณกันนะ พรแห่งความสัมพันธ์นะคะ เท่ากับว่า ค่อนข้างที่จะสื่อตรงกับ การรวมพลังเลยนะ คุณจะได้พบเจอเรื่องราวต่างๆจากความสัมพันธ์ของคุณและคนรอบข้างนั่นเอง นะ ความสุขของคุณจะเกิดความสัมพันธ์ รอบๆข้างที่ดีนะคะ และตัวคุณมีพรอันศักดิ์สิทธิ์ ใช้พรอันศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณพรสวรรค์ของคุณที่มีทุกอย่างนะคะ ให้เกิดประโยชน์ ให้เป็นความสุข และส่งมอบพรอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณให้ผู้อื่นช่วยเหลือ ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น หรือคุณได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์ในการได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นให้ดีขึ้นนั่นเองนะ และใบสุดท้ายคือพรแห่งสายลมนะคะ คิดอะไรไม่ออก ให้ออกไปยืนรับลม รับพรจากสายลมและโบกโบย ผิวแผ่ว ผ่านไหว ทุกอย่างให้ โอนอ่อนผ่อนตามได้เหมือนสายลม แล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจและมีความสุขทุกๆอย่างตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ขอบคุณที่คอยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ขอให้มีความสุขในวันตรุษจีน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ